สวัสดี ผมชื่อ Hemmy หลายคนคงสงสัยว่าผมเกิดที่ไหน ถ้าคนที่รู้แล้วก็ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้ ไม่ต้องห่วง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของผมให้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Let's go ผมมีชื่อว่า Hemmy หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า hemorrhoid หรือก็ริดสีดวงนั่นแหละ และก่อนอื่น ผมขอแนะนำให้รู้จักกับจอนนี่เพื่อนสนิทของผม สาเหตุที่ผมสนิทกับจอนนี่ เนื่องจาก 1. จอนนี่ไม่ชอบกินผักและผลไม้ 2. เข้าห้องน้ำเป็นเวลานาน 3. ยกของหนักบ่อยๆ 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สูง พวกผมมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทที่ 1 internal เขาขี้อาย เลยไม่กล้าออกมา ประเภทที่ 2 external เขาสดใสร่าเริง เลยชอบออกมาเซฮัลโหลอยู่ด้านนอกน่ะ พวกผมมีระยะการเจริญเติบโตอยู่ 2 ขนาดด้วยกัน ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม โดยทุกระยะนั้น พวกผมจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น จนทำให้จอนนี่รู้สึกเจ็บก้นขึ้นมาเลยล่ะ จอนนี่เขาเลยอยากหาวิธีรักษาอาการเจ็บน่ะ ไปดูกันว่ามีวิธีการรักษาอะไรบ้าง วิธีแรกเป็นการทานยา เพื่อรักษาอาการเจ็บเบื้องต้น โดยจะสามารถรักษาอาการเจ็บได้ โดยที่พวกผมมีขนาดเล็กเท่านั้น วิธีที่ 2 การใช้ยาสอด เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดที่มากขึ้น เนื่องจากพวกผมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น วิธีนี้อาจจะต้องกินยาควบคู่กันไป ตามที่แพทย์สั่งนะครับ วิธีที่ 3 การใช้มีดผ่าตัด วิธีนี้ใช้รักษาอาการก้อนริดสีดวงขนาดใหญ่เท่านั้น แต่การรักษาวิธีนี้มันเจ็บสุดๆไปเลย Hemmy ไม่ชอบเลย <laughs> และวิธีสุดท้าย วิธีเลเซอร์ เป็นวิธีการรักษาแบบใหม่ เจ็บน้อยมากๆเลยล่ะ ด้วยวิธีนี้เป็นการรักษาโดยตรง เสียเลือดและเจ็บน้อยมากๆเลยล่ะ และที่สำคัญนะ แผลหายไวด้วย โดยการยิงเลเซอร์จะทำให้การเจริญเติบโตของพวกผมนั้นหยุดลง และทำให้เล็กลงไปในไม่ช้า และในปัจจุบันการรักษาด้วยเลเซอร์นั้นเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะการรักษาดีเป็นที่ยอมรับจากทางการแพทย์ นอกจากนั้นการรักษาด้วยเลเซอร์จะป้องกันการเกิดริดสีดวงซ้ำที่เดิมได้ เจ็บน้อย แผลหายเร็ว การฟื้นตัวก็เป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยแหละ ดูจอห์นนี่สิ หลังจากที่เขารักษาด้วยเลเซอร์แล้ว เขาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง อย่าลืมทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ผม Hemmy ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย